ก็กรอกเข้าไปอย่างนี้ไง
นี่ครับแล้วเราจะได้ได้ขวดมาแล้วเรามาหาดินนะครับแล้วก็ได้ไม้เด็ดแล้วครับนี่ดินเอาตรงนี้แล้วครับ เดี๋ยวก็ขุดเดี๋ยวผมจะขุดเอาดินใส่ตรงนี้ก่อนนะครับให้เต็ม เอาลูกชายจับยัดจับยัดเข้าเลย เอาดินยัดอ่า ดินยัดเดี๋ยวครับขุดก่อนครับ ดินยัดดินยัดเลยครับ ใส่ให้เต็มเลยนะทั้งสามขวดเลยนะลูก ขุดครับลูกชายมาช่วยช่วยกันทำมาหากินครับ วางนิ้วด้วยลูก อ่า นี่ครับได้ดินแล้วเราก็ยัดเลยครับนี่ตรงรูเนี่ยใส่เข้าไปเลย ไม่มีดินปงดินปูแล้วครับดินเราบ้านๆนี่แหละครับ ปึ๊บ พอดีผมมีมีปุ๋ยเหลืออยู่หน่อยนึง ผมจะใส่ปุ๋ยไปด้วยเลย จะได้ไม่ต้องใส่อีกที ผมก็ใส่ประมาณหน่อยนึงอ่ะผมก็จะเอาปุ๋ยเนี่ย ปุ๋ยจุลินทรีย์อันนี้เป็นปุ๋ยขี้ค้างคาวนะครับผมก็จะใส่หน่อยนึง ปึ๊บให้เป็นระยะระยะแล้วผมก็จะเอาดินใส่ใหม่ ดินใส่อีกทีนึง ผมก็จะเอาดินใส่ปึ๊บเข้าอีก ดินใส่ขั้นแล้วนะครับผมก็จะใส่ปุ๋ยอีกรอบนึง เบิดเข้าไปอีกหน่อยนึง เวลานั้นเราจะได้ใส่ปุ๋ยง่ายเราจะไม่ใส่ปุ๋ยครับทีนี้เพราะมันจะมีปุ๋ยอยู่ข้างในแล้วทีนี้ เราก็จะปล่อยได้ยาวๆถ้าเรามารอใส่ข้างบนทีเดียวกวนลงไม่ถึงข้างล่างครับเดี๋ยวสวยไม่ทันกัน ใส่นะครับเอาให้เต็มเลยครับเดี๋ยวมันก็น่าจะยุบลงเราใส่เต็มไปก่อน เราใส่ให้เต็มไปก่อน ค่อยว่ากัน นี่ ปึ๊บก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ ขวดแรกผ่านไปแล้วครับ ลูกชายได้กี่ขวดแล้วใส่ปุ๋ยบ้างเปล่า ได้หยอดปุ๋ยไหม
ยังไม่ได้หยอด
หยอดปุ๋ยลงไปด้วยหน่อยนึง อ่ะใส่ไปเลย
หยอดตรงนี้ได้เปล่า
ได้ก็ใส่ในรูนั่นแหละนี่ครับใส่ไป
กี่เม็ดอะ
ใส่ไปหยุบใส่ไปเถอะสิบเม็ดยี่สิบเม็ดก็ใส่ไปเถอะอะไร ใส่ครึ่งนึงนะครับอ่ะแล้วก็ใส่ปุ๋ยอีกตามตามสูตรครับ เอออันนี้เป็นปุ๋ยจุลินทรีย์ครับปุ๋ยอะไรครับที่จริงปุ๋ยอะไรก็ได้ครับแต่ผมก็ มันมี มันมีปุ๋ยอันนี้ผมก็เลยใส่ครับปุ๋ยขี้ค้างคาวผมก็เลยเอาปุ๋ยขี้ค้างคาวใส่เลย ใครมีอะไรมาใส่ไปฮะ ปุ๋ยพวกมูลสัตว์มูลวัวก็ได้ครับนี่ ใส่แล้วนี่ คอยดูนะผมว่าน่าจะได้เรื่องอยู่ ดินแล้วก็
เดี๋ยวมารอติดตามกัน
ถือว่าใช้
อีกครั้ง
อืมใส่ไป ปึ๊บเต็มยังของหนูอะ
ใกล้เต็มแล้วเนี่ย
เอ้ยของพ่อใครเต็มแล้ว
ของหนูเหลือแค่นี้เนี่ย
อ่าใส่ไปเลยอย่าเอาหินใส่นะครับ
ไม่ได้เอาหินใส่เอาแต่ดินเนี่ย
นี่ ลูกชายช่วยนี่เด็กจุก
อยากจกแบกบ้างกุ้งที่เห็นคลิปทำกับข้าว
แบกบางกุ้ง อ่ะใส่ปุ๋ยยังใส่ลงไปจะได้งามไวๆปึ๊บ
อ้าวทำไมพ่อใส่เยอะจังอะ
เออจะได้งามไวเอาไปปึ๊บเออก็น่าจะโอ้น้ำได้แล้วได้อยู่
หนูใส่ไปแล้ว
เสร็จแล้วครับก็ประมาณนี้เต็มแล้วนี่ของผม ได้สองขวด นี่ นี่เอาลูกชายเตรียมยังเอาหินลงมา
ใส่เต็มแล้ว
เอาละอ่ะเตรียมแล้ว
เต็ม
โอเคครับได้สามขวดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปตัดเอาสะระแหน่ทีนี้ครับไปเลือกเอายอดสะระแหน่ครับไป เฮ้ยเอ้าลง ไปครับไปตามไปดูครับเดี๋ยวเลือกเอายอดสะระแหน่ก่อนไป